เขาได้สั่งอืมแล้วกูกูคุยได้เหรออืมอืมอ่าเออ
อ้าว
อืม
ดึงเบรกดึงเบรกฮะ
แบบไม่คันเป็นตัวนี้บอกว่า
แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่รถดับว่างั้นมาหาเบี้ยไปเอาเฮียนมาให้
หัวเทียน แล้วจอดอยู่หน้าอันปะน้อยคักคัก
พอดีบักเบี้ยไปบ้านพอดีมันไปเอาบอกมาให้พอดีได้มันได้เอาเฮียนห่างมาให้ได้ได้พอดีฮอดฮอดฮอดอยู่
ว่าว่าเสียวเอ็มร้อยไม่เจ้าแล้วเห็นมึงเบียเอามาให้แล้วเอาให้มันก่อนเอ็มร้อยให้หอบซอยบ่นี่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันจะบาทก็สั่นเดี๋ยวจะมึงไปดิโอ้น่ายไร
แต่บ่หลายบาทได้สองสามบาทก็ติดซะจะกูเอาเองซะ
ตัวด่างมันออกที่ยอด
บ่บ่บ่ช่วงช่วงช่วงกันไว้
น่ายไร
ตัวนั้นน่ะ เอาไปขายกันยักสอบเจ็ดสอบแปดสอบ
เด็กสองลงบ่ได้จักสอง
โอ้ยสิบกว่าสอบ
เคยมาเห็นมันอยู่บ่
มันก็ใครอยู่นะบ่ได้หัวซาได้เขาให้เยอะเพิ่นสอบ
บ้านผู้ยังสอบนี่
หวยวานปุ๋ย
ซุบน่ะเขาว่าดูดลง
สอบหนึ่ง
มีเงินดูดลงให้มันซ้ำกันน่ะ
บ่บ่ต้องเฮ็ดให้เลิกกูนี่ดันขึ้นกันเท่านั้น
<coughs> แม่น
อุ้ยตัวนี้งามเลยนี่
โอ้ยว่าต้นยิ้วข้าวตัวไอ้ปลูกนั่น
อืมกล้วยลงหัดส้นตะวันตายไปนั่น
เกี่ยวเขาบ่ได้ยิน
กงเสียงเรื่อง
บักเหลี่ยมมามือได้บักเหลี่ยม
มาจะหึง
ติดเงินเขาโพดลงเฟซ
โอ้ยมีเครื่องเครื่องไถเครื่องเกี่ยวพันหาพอดีบ่พอนี่ก็ได้ขายเขาตั้งที่ใดบ่ได้พันหา
โอ้ปัญหาบ่ดูทั้งหนุน
โอ้ก็ได้เนาะ
อันนี้เจ้าบ้านจ่ายอยู่บ่เขาจ่ายอยู่บ่
พอจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วบ่
อืมวางจ่ายว่าหันนี่แล้ว เออตัวนั้นบ่ทันได้เล่าบ่ยอด
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้อยู่
เออเอาให้เพิ่นนี่เด้อ
เจ้าบาทเจ้าบาท
พันหนึ่ง
เอาเอาที่กูโอนให้
อืมบอกว่าจะเอาจะเอาก็ได้
สั่งเอาให้เพิ่น
ปะปะไปหลอกไล่
เอาเงินสดให้เพิ่นเพิ่นบ่มีรับโอนดอกอยู่นี่
เดี๋ยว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 เอาใหม่ดอก
เพิ่นสิลวงอัน
เมียเขาไว้เอามาให้อยู่มือได้บ่ได้มาให้เดียว
เอออีหมอยก็เว้าเต้เหิงดอกจังว่าถามว่าให้บ่นี่ก็ไฟผมมีอยู่เอามาโลดเอาเอาผาแยงพึ่งไว้เด้อเว้ยพอสิลวงออกมาหน้าโลดเด้อ
เจ้าเข้าไปอยู่บ่
สิบ่เข้าไปดอกเพราะว่าพอสิเอาเพียงลวงออกมาหน้าโลดเพราะมันสิหนักโลด
อืม
ถ้าเอาเงินนำเอาลัดก่อนเอาสอบก่อนละ
บ่เจ้าเจ้าสิเขามึงมึงเงิน
โอ้ย สอบสอบสอบอยู่อยู่อยู่เดี๋ยว
ฮะ
สอบ
บ่มีเด้ออยู่หั่นทีมงานน่ะ
สอบเปล่าไหม
เอออยู่หั่นน่ะเห็น
เออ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 มามาเอาสอบ
สร้าง สร้างไม่ไหวได้สร้างมัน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 บ่ได้ช่วงสตาร์ทเดี๋ยว
มันเป็นไรเอาสอบ
เออไปยังไปนะ
จ้าเอา
บ่ได้แค่ค่าเกี่ยวค่า
โอ้
เดี๋ยวเงา
เอองสิเจ้าบ่ต้องเกี่ยวหญ้ามาเอาเฟืองนี่ล่ะพ่อพ่อเจ้าบ่ต้องเกี่ยวหญ้ามาเอาเฟืองก่อนจำมีเฟือง
กูบ่เกี่ยวแล้วพอเดี๋ยวเกี่ยงลุง
มาเอามาเอาดูดูโลด
บ่อีกจังหน่อยมันก็บ่ดีบ่ถ้ามันแห้งมันบ่อยากเกี่ยมปานใดดอก
มาเอาสองมือโลดบ่ต้องเกี่ยวสองมือมาไว้เอานี่
นี่ยังเขียวอยู่นี่พอสิเอาเมื่ออีกเขียวหนึงพอสิกลับขึ้นมาอีกคือคือว่าคือว่าสิไม่
ลุงหัดก็เฮ็ดให้หน้าบ่
ฮะ
ลุงหัด
เห็นน่ะ
แล้วก็เฮ็ดให้หน้าคือกันบ่
เออเฮ็ดให้นานหนึงก็แล้วเออเออโอ้ยมันมันมันสิเหียดิ
บ่จะออกสอขอเต็งไว้ดอก
เออไปพึ่งไว้ในเด้อลงออกมาโหลดดู
บอกเอาเมื่อบ่
สิดวงเอาเพียงออกไปไว้ก่อนต้องมันหนักโหลดบางอย่างคันบ่เบิดพอก็สิเขาเมาอีกจักเที่ย
มีน้ำมีบ่อืม
ที่เรียกว่าสิเขามาอยู่แล้วไปอันอันสิไปเอาทุกยาว่ะว่าสิสูบยางูยาสิ
ว่าอยู่ว่ะก็เลยบอกเอาสร้างไปเล่าเดียวว่าเล่าบอกอยู่บ่บ่ไปโหลดว่ะ
เริ่มยังวะพอดีเลยจะกาเกี่ยวกับผ่าน
เจ้าน้ำมันน้ำอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
น้ำ
น้ำยัง
น้ำกินแล้ว
น้ำ
น้ำต้มแล้ว
บ่บ่บ่เอาดอกเดี๋ยว
เขาเข้าไปเด้อ
มาถ้าเอาเพียงลงเดี๋ยวจังสิแว่เขาเมื่อ
เออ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 เอาบ่โอ้ที่จะบ่บูยางคือแบนนี่สร้าง
อยู่ไปอยู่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 มีมียังหากันเจ๊เป็ดไปเป็นจะบีมึงมานั่งช่ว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 ง
อืม อืม อืมอืมอืมกระตุกเอากระตุก
บ่ได้บ่ได้จ้ะทุกไปขั้น
เอาวะ
เเอาจ้ะ
โอ้ไออะไร
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเงียบหมดเลย
โบ
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบไปนั่งนี่นั่งหนาเบียงเออจ้ะ
เดี๋ยวนะจอดนะตั้งกล้องไว้ก่อน
เฮ้ยโอ้ยมันสิตกมันสิตกจังเลย
บ่ตกบ่ตกเชื่อนี่
อุ้ยเดี๋ยวคุณบ่มีเบรกนี่
เออบ่บ่บ่จอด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 เดี๋ยวก็สอบไปนำ
มันนั่งยักษ์ที่
บ่จอดจอดจอดโอ้ยเนาะจอดสักคนเว้ย
กูก็มีบ่ได้อุ้ยสูบไปละ
ยังว่ะ
ไม่สูบบ่